พร้อมไปเนาะค่ะบัดนี้
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เบิกทรัพย์พร้อมแล้วสวัสดีค่ะเบิกทรัพย์สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมทั้งบ้านแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่นะคะสวัสดีเจ๊ตู่พารวย จันจิลาพารวยแม่ดวงพารวย
อานนท์ อานนท์ลูกอีสานน้ำเนี่ย
อานนท์ลูกอีสาน เบิกทรัพย์พารวย เบิกทรัพย์หน้าขี้ ปอพารวยโอปอพารวย ปออีไต
ยายนงพารวยนั่นเลย
ยายนงพารวยอู้เข้ามาหลายเถอะมือนี่พี่น้อง
เต็มร้านถ้ำเลย
โอ้ ยไปนั่เอารับวงในเก๋ไงโอ้ยขี่รถไปนั่เอา ฮอดหมองเพิ่นเอาเลขมาส่ง แต่ว่าให้ไปหางเดียวก่อนเด้อเพิ่นว่าเลขหลุด รับมีที่มายังบ่ทันได้มาเพิ่นว่าเอารับมีที่มาซะ ก็เลยว่าเอารับมีที่มาของเจ๊ใหญ่ใจดีงวดที่แล้ว ท่านผู้ชม ขาอ่อน มันไปออกถ่ายลอตเตอรี่เนาะ605บ่เฮอ FC ว่า
ออก 605
เบิกทรัพย์ ข่อยละซื้ออัน506มันไปออกไทย เลขหมุนสามตัวน่ะ605บ่นำซ้ำไปนำตำเล่าว่าสั่นออกตัวใดเฮือเจจันจิล่า
ตำล่าออก86
6
อันบ่มือเลขออก509 บ่
6 605
โอ้
605
605
มันไปนำตำเล่าอีกแม่นบ่
59กับ60
อันน่ะเบิดเหียเบิดแห้งจนเจ้าปานนี้เด้อพี่น้อง แต่ว่าใครแน่ว่าเพิ่นนั่นสิให้ไว้เนาะค่ะสำหรับเจ้าผู้ชายรับวงในหัน อันนี้จักสิว่าจังไดถ่าจนฮอดบ่ายสองคือเพิ่นก็ได้ล่อเขาส่งมาให้เพิ่นอีกเที่ยนึงก็สิว่าเลขรับ ให้ คุณหมอจังสิได้มาบอกเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์จังได้บอก FC บาดเจ้าที่แม่นแม่นหันบ่ส่งให้เพิ่น ก็ได้คุยกับเพิ่นเมื่อวานนี่ล่ะเพิ่นก็เลยบ่ได้เลขเพิ่นก็บ่ได้ซื้อคือกัน เลขที่ปล่อยมันเป็นตัวร่องของอีกเจ้าหนึ่งส่งให้ แต่ว่าบ่คือเจ้านี่เพิ่นว่า มันก็เลยเกิดการล่อค่อยแล้วอะการล่อค่อย50 50ว่าได้หรือบ่ได้ แต่ว่ารอบนี้ คุณหมอก็สิให้มากคือเก่าอันคุณเจ้าผู้ชายเพิ่นสิให้มากคือเก่ามันก็ชินปากเนาะเพิ่นว่าบ่ต้องเอิ้นคุณหมอก็สิจื้อได้เพิ่นว่า บาดนี้ก็เลยว่าจ้ารอคือเก่าส่วนของเจ้าผู้หญิงเพิ่นให้บ่ยากแต่ว่ารอสักหน่อยใกล้ๆเด้อค่ะ เพิ่นว่าล็อกเอาอยู่ๆก่อนจังสิส่งว่าซั่นมื้อนี้ก็ ส่งมา เดี๋ยวเด้อบาดนี้เบิกทรัพย์อัน เบิ่งเดชก่อนเพิ่นส่งมาให้ไปหยิบลอตเตอรี่ก่อนหางเดียวเพิ่นว่า
อืม
ก็อย่าฟ้าฟื้อไว้หลายเพิ่นว่า มันบ่ทันฟันเพิ่นว่า แต่ว่าก็ซื้อไว้ก่อนตัวนี้น่ะ คือหลุดออกมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ เอาไปเสี่ยงได้เมื่อคืนนี่ฝันดีอยู่ได้จ้า
เสียงเบิ่งเราบ่เบิกทรัพย์
เสี่ยงแล้วเมื่อคืนนี่
เอามาสั่งว่าแต่บัดนี้
ว้ายเสี่ยงเลขสักคนละเนาะ
เจ้าฝันว่าจังไดฝันดีน่ะเว้าสู่พี่สู่น้องเพิ่นฟังเบิ่งกันน่ะ
ก็เลยว่าขันเลขตัวนี้สิออกให้ข่อยฝันเกี่ยวนี่เด้อว่าซั่น
อืมเจ้า
ฝันว่าอันไปหยังก็โอปอวะเดี๋ยวเด้อคือความฝัน ไปน้ำโอปอแล้ว โอปอเลยว่า ไปหยิบลอตเตอรี่ว่าซั่น
อ
ข่อยืสิเขียนเลขให้เพิ่นน่ะเพิ่นเขียนอัน
ม
มันจื้อบ่ได้เนาะมันหลายตัว แต่ว่าหันมันสิมีเลขตรงคู่หนึ่งอยู่
ตรงเลขเก๋ใหญ่นี่บ่
ตรงเลขเกใหญ่คู่หนึ่งอยู่ก็เลยว่า
อืม
มาแท้ๆล่ะคิดว่าเนาะคิดในใจเนาะ
อืม
มาแน่ๆเบิกทรัพย์คิดว่า ตัวนี้นั้นสิมา มันถ้าตรงเนาะค่ะในฝันหั่นน่ะ
อืม
บาดนี้ก็เลยว่าโอ้ย สิไปหยิบลอตเตอรี่ก็น่าเหมือนเช้านี่บัดคิดว่าตั้งใจว่าสิไปหยิบลอตเตอรี่โอปอก็เลยเอารถหกล้อไปเฮ็ด ก็เลยเกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันได้บ่ได้ทันได้หยิบ
อืม
ไปจั่งใดไปเบรกติดอยู่กลางทางเบิกทรัพย์ได้ขี่รถไปหาสั่งนำไปสองรอบขี่ไปอีกก็ติดอีก
อืม
เบิกทรัพย์เลยว่า โอ้ยเลยว่า มันคือสิเฮ็ดจังไดเนาะมันสิได้ซื้อลอตเตอรี่ บาดนี้พ่อเอาสร้างมาส่งมันวะ ทีมงานก็มาพอดีบัดนี้ <laughs> เลยบ่ทันได้ซื้อ
เอ้บ่ทันได้ซื้อลอตเตอรี่เลย
พี่น้อง ก็เลยสิให้ FC หยิบก่อน
เออ
บุญมาท่านถึงที่บ่ทันได้ฮอดลอตเตอรี่ท่านดอก
เอาแต่ตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องเพิ่นก่อนก็ได้
รับเจใหญ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
อัน เอาทะเบียนรถนำเนี่ยล่ะเบิกทรัพย์
ทะเบียนรถที่ติดนะเนาะ
เออหาเทียเพิ่นนั่นให้ทางทะเบียนรถเนาะ
จ้า
แม่นอยู่บ่
แม่นตัวเนาะเอาเจ็บเอาหมดทุกละเอียดแล้วเนาะบัดยามออกมา
แม่น
รับเจใหญ่
บัดยามเลขออกมาเบิกทรัพย์ละดีใจอยู่ผู้เดียวพี่น้องละบ่ได้รถค่อยอันยางละบันนั่นพี่น้องเบรกติดค่อยซื้อไว้บันไปอีกละดิ FC บัดเนี่ย้
เจเอ ยงวดที่แล้วฝันว่าได้จับปลาใส่ถังก็ว่า80 80 80บัดได้แดงเป็น78โอ้ยจะมันเปลือก
เออ ปลาเจ็ด
โอ้ยสันดอกปลานิ่นแม่ จับปลานิ่นใส่คูถัง80ค่ะคูถังมันกลมๆมาสั่น
ปลามันเจ็ดเด้อ
บัด FC ผู้เขาตีให้เขาว่ามัน78เลยเจ๊จับปลา078ก็ได้ว่าสั่นโอ้ยบ่ปล่อยดอกมันตรงกับน้องคิวเลยว่าเอามัน80นี่ล่ะว่าสั่น หงายท้องอยู่จังสี่ล่ะโอ้ยเลยว่าโอ้ยเลยว่านอนก็บ่ได้ผัวอะไรว่า ใครบอกให้ไปซื้อพนซื้อได้ก็กุ้มใจตามตัวเองพนว่า แต่จะเครียดจังได้มันกุ้มใจ
ซื้อ เฮาต้องเอาทุก
โอ้ย
ระเบียบเด้ถ้าเกิดสมมุติว่าเพิ่นออกเลขรถเฮ็ดจังใดเนาะ
เออ แต่ว่าเพิ่น
เลขทะเบียนรถเจ้าตัวใดเบิกทรัพย์
เอาทะเบียนรถบ่
แม่นเอาทะเบียนรถอัน ขึ้นให้เพิ่นก่อนแล้วจังเอาของเจ๊ใหญ่ขึ้นให้เพิ่นนำเพราะว่า
บ่เอาเขียนจีง่ายเลยนี่
เออเขียนเจ๊ใหญ่กับของเจ๊ใหญ่ขึ้นก่อนทะเบียนรถ
ทะเบียนรถบ่ทันอันนั้นดอกให้โอปอเราปล่อยซะเราขับ
โอ้เออเอาจังสั้นก็ได้
เออเอาจีง่ายก่อนเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นว่า อัน เอาไปหยิบลอตเตอรี่ก่อนเพิ่นว่า
เออ
มันสิเป็นชุดล่างเด้ตามที่เราเบิ่งนี่เราว่า
อืม
กาสิมี เพิ่นสิให้มาสองหาง ขออนุญาตเด้อ
สองหางหนึ่งบ่ สองหางหนึ่งบ่
เอาละให้สองหางเท่านั้นเด้เด็กล่าง
เอาแล้วคือให้เป็นตะประหยัดต้นทุนแท้
เอาบ่หลายจักเที่ยได้เจรอบที่แล้วก็สองหางมันทำบ่ถือคือซื้อ
บ่เอาคือดี
เอาก็ยังว่าให้8 1 1กับบาทนี้1กับ7มันตัวเดียวกัน ก็คิดว่าอยู่เด้อันคันสิ8 7มันก็สิแม่นบ่เลยบ่ใส่ให้เรา มันสิแม่นบ่ล่ะเจ8
อืม
7มาแต่บ่ฮู้แต่ว่าเลยลอกมัน8 1นะว่า1กับ7ก็ตัวเดียวกันอยู่คันสิให้หลายก็สิว่าบ่มีทุนซื้อเพิ่นก็เลยว่าเอาซ้ำนั่นล่ะว่าซั่น เดี๋ยวเด้อเบิ่งแก้ข่าว แต่ว่ามันตรงอยู่เมื่อคืนเนี่ย โตที่ในฝันหั่นนะ มันตรงกับเจ๊ไงคู่นึงแต่ว่าเพิ่นเน้นมาคู่เดียวเด้เจ๊แต่เพิ่นให้กันซื่อๆ เขียนว่าลางเนาะ
อืม
เรียกให้เพิ่นซะแต่ว่าก็ใส่บนนำในเด้อล่ะพี่น้อง ล่างก็แย่ล่างโพดหลาย
อย่าซื้อคักหลายเด้อ
เออ ก็แย่อันล่างโพดหลาย แต่ว่าซื้อบนไว้สมมติว่าซื้อล่าง10 บาทซื้อบนบาท2 บาทจังซี่นะเพิ่นว่า เฮาก็ย่างขึ้นบนอยู่น้องเบิกทรัพย์เพิ่นได้ว่า เอาเจ้แล้วว่าเจ้าซื้อนักๆน่ะเจ้าเน้นตัวใดหางเดียวนะ เพิ่นได้ว่า38เพิ่นว่าเอาเจ้38
อืม
38แล้วบัดนี้ ตัวอันอีกตัวหนึงเดี๋ยวเพิ่นว่า71 71น่ะบ่ต้องซื้อหลายแต่เราน่ะมัก38เพราะว่าเราอันเราบอกไปหลายเนาะมันก็สิ ลวงของเขาอีกละ อันแนวเพิ่นได้ของเพิ่นมาแต่เพิ่นเอามาให้เบิกทรัพย์นี่ มาสร้างพญานาค
อืม
งวดที่แล้วเราก็บ่ถือกมันไปออกอันตำลาวกับอันอิหยังถ่ายลอตเตอรี่มันบ่ถือกมันออกตัวซับกันมันบอกถ่ายรางวัลที่หนึ่งมันเลยบ่ได้ งวดนี้เพิ่นได้ว่าเดี๋ยวให้ ขอเอานำเขาคักๆก่อนอาจสิดังเกินไปมันเคลื่อนเพิ่นว่า รอบนี้เอาเลขล่างไปหยิบลอตเตอรี่รอแต่สุดสามตัวบน เพื่อบ่ให้เลขมันเคลื่อนเราก็บ่อยากให้มันเคลื่อนหลาย เราว่าเอาเลขล่างไปหยิบก่อนเราว่า ก็เลยเอามาเสี่ยงบาดนี้ฝันหันฝันว่าอุปอเขียนเลขให้ไปซื้อลอตเตอรี่ให้แน่38กับอีหยังบูเขียนเลขให้3-4คู่พุ่นดิ แต่มันจื้อบ่ได้มันจื้อได้38เอ้ามันมาตรงกันกับอัน เด็กเก่งไงแท้เนาะว่าซั่นในฝันหั่นน่ะเลยว่าจังซี่ บาดก็เลยว่าอันตื่นเมื่อคืน จื้อได้ซั่นเด้ ห้องก็จื้อได้นี่ล่ะสิเว้าให้ฟัง
อืม
ก็นั่งคิดอยู่ว่าเจ้าของฝันอีหยังเนาะ
จื่อความฝันได้แม่นบ่
แม่น
พี่น้องก็ตีเอานำเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา
ความฝันเบิกทรัพย์เราฝันแม่นแท้เด้
บาดนี้เด้อค่ะชุดนี้
อ้าวผู้ใดมาสกัดดาวรุ่งอีกละ
คันแม่นโชคแม่นหมานเนาะค่ะเนาะกะสิ
อืม
ตามเดิมคือสิเอาองค์ญาศรีปทุมมามางวดที่แล้ว เสียใจแห้งเลขมันบ่เข้า FC เพิ่นตั้งภาวนาไว้หลายคน
อืม
องค์ละบ่แพงดอก30,000กว่าบาทนี่ล่ะ40,000นี่ล่ะคันค่าขนส่งมาพร้อมเพราะว่าสั่งมาจากนครพนม เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิให้เบิกทรัพย์เป็นเจ้าภาพให้
อืม
หลายคนอยู่เด้ เจ้าของก็สิได้จกเงินใส่บ่หลายดอกเพราะว่าคันถูก บังเอิญว่ามันบ่ถูกก็เลย บ่ทันได้สั่งเพิ่นน่ะแม่
บ่กล้าสั่งเพราะว่าบ่ทันมีเงิน
งวดนี้แม่นเพราะว่าเจ๊ใหญ่ก็บ่ถูกเจ๊ใหญ่ถือก็สิให้คือกันสิซอยอีหลาว่าซั่นเจ๊ใหญ่ก็หลุดเพราะเจ๊ใหญ่บ่ถูกว่าหั่นน่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยว่า แก้มือใหม่เนาะน้องเพิ่นว่าเดี๋ยวอันคันถือเฮาก็สิซอยเพราะว่าเพิ่นว่าอยากสร้างซอยอยู่แล้วฝันเกี่ยว อยู่ลานพญานาคนี่ล่ะ
อืมเก๋ใหญ่แล้วฝันเกี่ยว
เพิ่นว่า แม่นอีหลาสิได้ เป็นเจ๊ใหญ่อยู่เด้เพิ่นว่าเอ้าคือว่าอีหลาสิได้เป็นเจ๊ใหญ่ล่ะเจ๊แล้วว่า ฝันว่าอันอีหลาได้สร้างลานพญานาคนี่ใหญ่ๆว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิมีบุญสัมพันธ์เพิ่นก็เลย ให้มา ที่จริงให้เบิกทรัพย์ซื้อ
อืม
ก็เลยขอเพิ่นว่าอันเบิกทรัพย์ซื้อบางที่ช่วงนี้เบิกทรัพย์ดวงบ่ปานใดเด้คันให้หมู่มันแม่นคันซื้อเองได้บ่หลายแต่ว่า มันสิมีแนวของแนวค่านิดๆหน่อยๆ ก็เลยว่าก็สันอีหลาเอาไปปั่นหมู่เด้อมีอันลูกทีมบ่มีคนซื้อบ่เพิ่นว่า อันมีแต่ FC กับแฟนคลับในช่องเพราะว่าสิมีแฟนคลับในช่องที่ติดตามที่เพิ่นอยากสร้าง ก็เลยขอเพิ่นซั่นเด้
อืม
สันเพิ่นบ่ให้เดินี่มันสิดังซื้อยากคือหยังนี่เพิ่นว่า ใส่เบอร์โทรไว้ก่อน คือว่าย่ามบ่ถือเพิ่นก็ย่าน FC ด้านะ
อืม
กันย่ามถือก็ดีอยู่ก็เราสิบ่อยากให้ปล่อยก็เลยว่ากันบ่ให้ FC คันใช้บุญเบิกทรัพย์ก็หลายอยู่คันบ่ให้เขาซื้อนำเบิกทรัพย์สะอันซื้อผู้เดียวบ่ไหวเพราะช่วงนี้ รายจ่ายหลายแต่ว่าสิอัดหนักๆก็บ่ได้แต่ว่าต้องอาศัย หมู่ลูกทีมลูกเบิงลูกเทียนเขาซื้อซอยว่าซั่นเพิ่นเลย เอาไปปล่อยเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นได้ไปปล่อย แต่ว่าถือบ่ถืออย่าว่าเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นให้มาแล้ววันนั้นเถาะ เบอร์
ล่างเด้อจ้า
อันนี้ชุดล่างแม่นบ่จ้า
ล่าง จ้าแต่ว่าเพิ่นให้ฟันไป38นี่ล่ะหยิบลอตเตอรี่หลายๆเด้อขันมักเพิ่นว่ามักนำแม่บ่เพิ่นว่า
อืม
เจ๊เอาไว้หลายดิแล้วว่าเราสิไปหาเลาะซื้อซะก่อนจังไห้นะ
เพิ่นว่าให้เอาตัวใดก็จ้าเด่นตัวใดก็
38
38เม็ดเดียว
รอง 71
คืออยู่เว้ยงามอยู่เด้ล่ะพี่น้อง
งามบ่เจ๊แต่ว่า
งามงามงาม38ลางมักน้ำอยู่
งาม
38
ผู้ใดมักน้ำเก๋ใหญ่ก็จัดเนาะผู้ใดขัดเฮาก็เลียนผ่าน
ค่ะ
เลขถูกตัวมันเป็นเพียงแนวทาง เบิกทรัพย์เราก็หามาให้มาฝากมาต้อนพี่น้อง
เห็นบ่จ้ะ
FC ถือผิดอย่าว่ากันเนาะ
38กับ71ฟัน38คันผู้ใดบ่มีทุนก็อย่าซื้อหลายเด้อค่ะเด้อคันมากก็จังซื้อมันแล้วแต่ดวงคือกันเด้
อืม แม่นมันแล้วแต่ดวง
งวดที่แล้วโอ้ยเบิดน้ำหาหนึ่งหลายๆเบิกทรัพย์กับไปเหมาแต่ลอตเตอรี่ โอ้ยสิเป็นลมพันได้ฟื้นอยู่พี่น้อง เบิดหลายเบิดหลายว่างั้นเนี่ย
เอาหันมาทางพี่น้องทางนี้เนี่ยจักหน้อยเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อสำหรับทางล่างนั่นเป็นเบอร์โทรของเบิกทรัพย์
เอา ค่ะ
ผู้ใดอย
เจ๊ใหญ่สู้ต่อ
าก ไอ้ถวายองค์ปู่องค์ญาองค์ญาบ่
องค์ย่าปูมาแล้วองค์ซ้ำกันนี่ละ
เหลือแต่องค์ปู่เหลือแต่องค์ญาเนาะพี่น้อง
องค์ย่าค่ะ คันถือกเด้อค่ะเด้อบ่ต้อง
คันถูก
โอนเงินมาก่อนถ้าถือก
ถ้าถูกเนาะค่ะเนาะ
ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรแนวทางให้ฟรีนะคะ
คันอยากทำบุญ
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิถือกบ่ถือกกันน่ะ ย่ามบ่ถือกก็อย่าสิว่ากัน
ถ้าเว้าง่ายๆคือว่าบางคนเพิ่นก็บ่มัก
เพิ่นให้ง่ายอันเด็กนั่นเพิ่นให้ง่ายเจ๊ใหญ่นั่นเพิ่นบ่อันมันบ่ยากคือเจ้าอื่น ก็สิเอามาเว้านั่นน่ะ ก็เลยขอเพิ่นมาปล่อย FC ว่าเวลา FC รอคือได้นะ
ก็ได้แล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะขอบมื้อนี้ขอบคุณแม่เบิกทรัพย์หลายๆค่ะ
จ้าเอาขอบคุณนะคะ